Breyton Sure รถรู้คู่ทะเบียนสวยประสบการณ์ สามสิบ ปีไม่มีถอย คัดส้นเกรดเอทุกคัน เลือกได้เป็นร้อยรถสวยไม่น้อยซื้อแล้วมีแต่รอยยิ้มบริการการขายดูแลไม่ทิ้งกัน รับประกันทุกคันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมปลอดภัย หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์โปรโมชั่นมากมายให้เลือกสมใจ Breyton Sure รถพรีเมียมคุณมั่นใจได้เลย Breyton Sure รับรู้คู่
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการรถแซ่บเว่อร์นะคะ วันนี้มาแล้วนะคะหลังจากที่ห่างหายในสต็อกไปนานมาก เป็นรถที่แบบแรงม้าสูงมากๆค่ะ แล้วก็น่าใช้น่าขับมากๆสำหรับใครที่ชอบความเร็วความแรง แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยค่ะ GLC สี่สิบสาม Coupe AMG Dynamic ค่ะ ดับเบิลยู สองห้าสาม ปี สองพันสิบเก้า จดทะเบียน สองพันยี่สิบ เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้น และราคาออกห้างแพงมาก สี่ล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทนะตอนนั้นนะคะ แต่ตอนนี้ไม่ต้องจ่ายราคานั้นแล้วค่ะ วันนี้พี่สามารถขับรถในฝันของพี่ได้ในราคาสุดคุ้ม หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ในส่วนของออปชันคันนี้เนี่ยเขาก็จะมีเอกลักษณ์ของเขาเลยค่ะ ก็คือกระจังหน้าแบบ AMG จะเป็นดีไซน์แบบซี่ตรงให้ความแบบสปอร์ต เป็นชุดแต่ง AMG Dynamic นะคะ มาพร้อมกับกล้องรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์กะระยะด้านหน้าค่ะสำหรับตัวไฟหน้าเนี่ย Multi Beam แอล อี ดี ที่สามารถส่องสว่างได้ไกลถึง หกร้อยห้าสิบ เมตร แล้วก็เลี้ยวตามพวงมาลัยอีกด้วยนะคะสำหรับล้อแม็กเนี่ยขนาด ยี่สิบ นิ้วค่ะ เป็นล้อแม็ก AMG และด้านข้างมาพร้อมกับบันไดด้านข้างขึ้นลงได้แบบสะดวกสบายค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในของเขากันเลยค่ะภายในห้องโดยสารเนี่ยเขาก็จะเปลี่ยนการตกแต่งนะคะ ให้มันดูสปอร์ตขึ้นค่ะ โดยคอนโซลกลางเนี่ยเขาจะเป็นตัว AMG Carbon Fiber Trim ค่ะ เท่มาก ๆ เลยนะคะ เข้ากับตัวรถเลยค่ะเบาะปรับไฟฟ้านะคะ Memory Seat สาม ตำแหน่ง เบาะสามารถปรับอุ่นได้นะคะ แล้วก็เครื่องเสียงตัวท็อปเลยค่ะ Burmester รอบทิศทาง พวงมาลัย AMG สาม ก้าน มีระบบ Touch Control ที่พวงมาลัย มี Paddle Shift หลังพวงมาลัย แล้วก็เกียร์คอเก้า สปีดเลยค่ะสำหรับชุดมาตรวัดเนี่ยก็เป็นแบบ Full Digital เลย เลขไมล์คันนี้ก็ไม่เยอะไม่มากจนเกินไปค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน กิโลนะคะ สามารถขับได้ใช้งานอีกยาวๆเลยค่ะ หน้าจอกลางขนาด สิบจุดสองห้า นิ้ว เป็นจอแบบทัชสกรีน รองรับการเชื่อมต่อบลูทูธ Apple CarPlay Android Auto นะคะ มี Navigator ในตัวค่ะ หรือว่าจะเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์มือถือนะคะ เพียงแค่โหลดแอป Mercedes Me Connect ก็คือสามารถเชื่อมต่อแบบอัตโนมัติเลยค่ะ ในส่วนของโหมดการขับขี่ของคันนี้นะคะ มีด้วยกันถึง ห้า โหมดเลยค่ะ ประกอบไปด้วยโหมด Comfort Sport Sport Plus แล้วก็ Individual Mode นั่นเองนะคะ สามารถเลือกขับขี่ได้เลยค่ะแล้วปุ่มปรับลงมาเนี่ยก็จะเป็นตัวโช้คนะคะ สามารถปรับได้ก็คือปรับให้มันเหมาะกับสภาพถนนนั่นเองค่ะ ในส่วนของท่อนะคะ เขาจะมีปุ่มตรงคอนโซลกลางตรงนี้เลยนะคะ ตรง touchpad นี้เลยค่ะ ท่อเนี่ยเขาสามารถปรับเสียงได้ใน สอง เสียงนะคะ คุณลูกค้า ท่อของตัว GLC สี่สิบสาม เนี่ยเขาจะมีความเสียงมันจะค่อนข้างดังกว่ารุ่นอื่น มีความสปอร์ตเสียงมันค่อนข้างดังนะคะเวลาเราขับไปให้มันดูเร้าใจ ก็จะสามารถปรับได้สองเสียงนะคะ แล้วแต่ชอบเลยว่าชอบเสียงท่อแบบไหนนะคะคือออปชันค่อนข้างเยอะเลย คันนี้ออปชันจัดเต็มจริงๆค่ะสำหรับด้านบนเนี่ยเขายังมาพร้อมกับหลังคา panoramic sunroof นะคะ สามารถเปิดปิดได้ด้วยระบบไฟฟ้า และเอกลักษณ์อีกอย่างหนึ่งของเขาเลยนะคะสำหรับภายในเนี่ยเขามาพร้อมกับ belt แดงนะคะ ลูกค้า GLC สี่สิบสาม เนี่ยเขาจะได้ belt แดงแบบนี้เลย ซึ่งเท่แล้วก็สปอร์ตจริงๆ อันนี้ก็ชอบโดยส่วนตัวด้วยนะคะ เอาไว้เซลฟี่ถ่ายรูปเนี่ยค่อนข้างสวยเลยค่ะ และด้านหลังของเขานะคะ กว้างเลยเป็นรถ SUV แบบถึงจะเป็นตัวคูเป้เนี่ยเขาก็มีพื้นที่ภายในห้องโดยสารเนี่ยค่อนข้างเยอะแล้วก็กว้างเลยนั่งไปไม่อึดอัดอย่างแน่นอน ขับคันนี้ได้เลยในราคาสุดคุ้มออปชั่นเต็มๆแบบนี้เสียงท่อเพราะๆแรงม้าก็สูงด้วยนะคะ ราคาเพียง หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะสำหรับดีไซน์ท้ายรถดีไซน์สปอร์ตค่ะ ด้วยสปอยเลอร์ AMG นะคะ ไฟท้าย LED ค่ะ สังเกตง่ายๆเลยคันนี้เป็นชุดแต่ง AMG ได้ท่อคู่ สอง ฝั่งแบบนี้เลย ท่อเนี่ยก็สามารถปรับเสียงได้อย่างที่หนูบอกเลยนะคะ ก็จะมีตัว powerful มี balance นะคะ balance ก็จะเป็นเสียงธรรมดาของเขาเลย เป็นตัว original เลยค่ะ ฝากระโปรงท้ายก็เปิดปิดแบบไฟฟ้า มันเป็นรถอเนกประสงค์จริงๆนะคะพี่ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยเขาก็สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะนะคะ ถึงเขาจะเป็นสไตล์คูปก็จริง แต่เขาคือกว้างมากๆเลยทำมาค่อนข้างดีเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าที่เก็บสัมภาระนะคะโครงสร้างเดิมๆจากโรงงานเลยค่ะคันนี้ไม่มีตกแต่งหรือดัดแปลงผิดกฎหมายแน่นอนนะคะ รถสวยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไมล์ผ่านการตรวจสอบมามากกว่า สามร้อย รายการ รถเกรดคุณภาพ ห้า ดาวเลยค่ะ คันนี้นะคะขับเคลื่อนมาด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หก สูบค่ะ เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร ให้พละกำลังแรงม้าสูงถึง สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า ห้าร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรเลย เรียกได้ว่าเร็วแรงนะคะ วันนี้เราเสนอขายในราคาสุดพิเศษนะคะ หนึ่งล้านแปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ ราคานี้ถือว่าถูกมากๆเลยค่ะ ใครสนใจเดี๋ยวรีบติดต่อเข้ามาเลย ศูนย์ แปด สอง แปด ห้า หก ศูนย์ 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 หรือว่าแอดไลน์ แอส ไอ เอ ดี ดี เก้า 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 ได้เลยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Breyton Sure ไม่ว่าคุณอยู่ที่ไหน รถมือสองคุณภาพดีพร้อมให้คุณมั่นใจ เลือกเราไม่มีผิดหวังไม่ต้องกลัว Breyton Sure คือคำตอบที่ใช่ ชัวร์